เรียนพันเอกอิสราจันทกระยอม ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คณะผู้บังคับบัญชา และกำลังพลที่เคารพรักทุกท่านครับ การอบรมศีลธรรมวัฒนธรรมทหาร ประจำเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในห้วงนี้จะขอน้อมนำเอาหลักราชการซึ่งเป็น หนังสือพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ซึ่งประทานไว้ให้กับข้าราชการสำหรับนำเอาไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดความมีประสิทธิภาพ และก็เกิดประโยชน์แก่ทางราชการด้วย สำหรับ หลักราชการที่จะนำมากล่าวในที่นี้มีอยู่สองหัวข้อด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วย ความไหวพริบ และการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความรู้เท่าถึงการ มาดูข้อแรกก่อนนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความไหวพริบ จริงๆแล้วเป็นคำเก่าบางทีฟังแล้วก็อาจจะ ไม่คุ้นกับคนในยุคปัจจุบัน ขออนุญาตใช้คำว่าการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยปฏิภาณไหวพริบก็แล้วกันให้ คนในยุคปัจจุบันเข้าใจในภาษาปัจจุบันนะครับ ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมีปฏิภาณไหวพริบ และการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความรู้เท่าถึงการ มาดูการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมีปฏิภาณไหวพริบก่อน แน่นอนที่สุดว่าเวลาเราปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ย แผนที่เราได้วางไว้ สิ่งที่เราได้คิดไว้ ว่าจะต้องเป็นไปตามที่เราได้วางแผนเอาไว้ทั้งหมด ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนก็ได้ มันอาจจะมีงานบางอย่างที่หลุดกรอบ มีงานบางอย่างที่หลุดไปจากแผนที่วางเอาไว้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมีปฏิภาณไหวพริบ จึงเป็นสิ่งที่ข้าราชการทุกคนเนี่ยควรที่จะนำเอามาใช้ในการปฏิบัติงาน เราจะสังเกตเห็นว่าคนที่มีปฏิภาณไหวพริบในการปฏิบัติงานเนี่ยจะ สามารถที่จะนำพาองค์กรหรือว่าสามารถที่จะผลักดันงานในหน้าที่รับผิดชอบนั้นให้บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูความหมายของคำว่าปฏิภาณไหวพริบก่อน ปฏิภาณไหวพริบก็แปลว่าการใช้เชาวปัญญา ในการตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันทีอย่างทันท่วงที โดยที่ไม่ต้องมี ใครมาสั่งหรือไม่ต้องรอคำสั่งแต่ว่าสามารถที่จะ ตัดสินใจในการที่จะทำอย่างหนึ่งอย่างใดในการแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้อย่าง ดีเยี่ยม หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือ ทำให้งานมันผ่านไปได้เนียนไปได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ปฏิภาณไหวพริบนะคือไม่ต้องรอคำสั่ง ตัดสินใจทำอย่างรวดเร็วภายใต้ ขีดจำกัดของเวลาและทรัพยากรต่างๆ ที่จะเข้ามาสนับสนุน แต่ว่าก็สามารถที่จะ ทำให้ผ่านไปได้ ทำให้ลุล่วงไปได้ ทีนี้ลักษณะของคนที่มีปฏิภาณไหวพริบเป็นยังไงครับ คนที่มีปฏิภาณไหวพริบเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีการศึกษาสูง จบการศึกษาในระดับสูงก็ได้ แต่เป็นคนที่สามารถตัดสินใจทำงานด้วยไหวพริบปฏิภาณอย่างทันท่วงทีและก็ทำให้งานนั้นสำเร็จ นะครับมาดูข้อแรกนะครับสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วย ความมีปฏิภาณไหวพริบ ซึ่งการมีปฏิภาณไหวพริบนั้นหมายถึงอะไรก็หมายถึงคนที่สามารถบริหารจัดการ งานที่ได้รับมอบหมายให้สามารถ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ แม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่าผิดจากแผนที่วางไว้ก็สามารถที่จะใช้เชาวน์ปัญญาในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านไปได้ด้วยความ ด้วยความมีประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดแก่การปฏิบัติหน้าที่ราชการ แล้วก็เกิดความพึงพอใจทั้งต่อผู้บังคับบัญชาผู้ร่วมงานและผู้ใต้บังคับบัญชา รวมถึงผู้ที่มาร่วมในงานนั้น หรือว่ามารับรู้รับทราบในในงานนั้น ก็เกิดความประทับใจและก็เห็นถึงความสามารถในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นคนที่สามารถที่จะทำงานนอกกรอบได้ คือไม่ต้องรอคำสั่ง แต่ สามารถที่จะคิดตัดสินใจได้ด้วย เชาวน์ปัญญาด้วยการตัดสินใจอย่างฉับพลันทันทีของตัวเอง แล้วก็มองแล้วว่ามันก็เกิดประโยชน์สูงสุด คุณสมบัติประการแรกของคนที่ มีปฏิภาณไหวพริบก็คือ หนึ่ง เป็นคนที่หูไวตาไว ช่างสังเกตสังกานะการที่มีความหูไวตาไวช่างสังเกตสังกา เราจะสามารถมองเห็นสิ่งที่ผิดปกติสิ่งที่มันหลุดออกไปจากแผนที่วางไว้ หลุดออกไปจากกรอบที่วางไว้ แล้วสามารถที่จะไปอุดช่องรั่ว อุดช่องว่างเหล่านั้นได้อย่างทันท่วงที ส่วน คุณสมบัติข้อที่สองก็คือจะต้องสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว บางทีมีความสังเกตสังกาแล้วเห็นความผิดปกติแล้ว แต่ว่าไม่ตัดสินใจทำอะไร เพราะฉะนั้นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบจะต้องเป็นคนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วครับ คุณสมบัติสำคัญอีกประการหนึ่งของคนที่ มีปฏิภาณไหวพริบ นอกจากจะเป็นคนช่างสังเกตแล้ว หูไวตาไวแล้ว นอกจากเป็นคนที่ ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วแล้ว ก็คือ ต้องเป็นคนที่มีความกล้าหาญ กล้าเสี่ยง ทำไปแล้ว ไม่กังวลไม่กลัวว่าจะเกิดความผิดพลาด นายจะด่าไหม เข้าไปแล้วจะเหมาะสมไหม ทำออกไปแล้ว คนอื่นจะคิดยังไง มันจะดีหรือไม่นะไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง แบบนี้ก็ถือว่า ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความกล้า กล้าที่จะ เข้าไปทำ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะเข้าไปจัดการ ทันทีโดยที่ไม่ได้คิดมากอะไรนะแต่ว่าหวังเพื่อความสำเร็จของงานเป็นใหญ่ ความสำเร็จของงานเป็นหลักครับ คุณสมบัติข้อต่อมาของคนที่มีปฏิภาณไหวพริบก็คือต้องมีความมั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจเสียอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่กล้าอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นมันต้องต้องมีความมั่นใจ ถ้าหากว่าเราไม่มีความมั่นใจแค่อย่างเดียว ก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จประโยชน์ได้ ไม่สามารถที่จะกล้าตัดสินใจทำอะไรได้ เพราะเราไม่มั่นใจ ความมั่นใจจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะเรามีความรู้ที่เพียงพอ เราเข้าใจเหตุการณ์นั้นเพียงพอ เราเข้าใจบทบาทสถานการณ์ตรงนั้นเพียงพอ เมื่อเราเข้าใจเพียงพอแล้วเราก็เกิดความมั่นใจ ทำไปแล้วถูกต้องแน่นอน มั่นใจในความถูกต้อง มั่นใจในวิธีการคิดแก้ปัญหาของตน ก็ทำให้ สามารถที่จะมั่นใจทำสิ่งต่างๆได้ คุณสมบัติประการต่อมาก็คือต้องรู้และก็เข้าใจในสถานการณ์ในลำดับพิธีขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบมองเห็นภาพรวมทั้งหมดว่าเริ่มต้นอย่างไรดำเนินไปอย่างไรและจะจบอย่างไร ก็ต้องมองมองภาพรวมของงานให้จบในภาษาทหารก็ใช้คำว่า วาดแผนการรบตั้งแต่ต้นจนจบมองแผนการรบวาดแผนการรบออกมาได้อย่าง สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ คุณสมบัติประการต่อมาก็คือสามารถมองปัญหาได้อย่างทะลุปรุโปร่งเข้าใจในปัญหาได้อย่างชัดแจ้ง ชัดเจนว่าอะไรคือปัญหาอะไรคือความบกพร่อง แล้วก็ไปเติมเต็มตรงนั้นนะไม่ใช่ว่า สิ่งที่สมบูรณ์อยู่แล้วก็มองว่าเป็นปัญหาไปด้วยมองผิดพลาด นะมองปัญหาไม่ชัดเจน นะเวลาไปแก้ไขก็แก้ไขผิดจุด เกาผิดที่คันเกาไม่ถูกที่คันอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาได้บางทีก็อาจจะสร้างปัญหา เพิ่มมากขึ้นอีกก็ได้นะครับ คุณสมบัติสำคัญประการต่อมาก็คือ สามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี ไม่ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้า จะมีความ ยากลำบากแค่ไหนจะผิดไปจากแผนจากกรอบที่เราวางไว้อย่างไร ก็สามารถที่จะใช้เชาวน์ปัญญาของตนเอง ในการไปปรับประยุกต์แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติสำคัญประการหนึ่งของคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ เขาก็สามารถที่จะรู้ตัดสินใจได้ด้วยเชาวน์ปัญญาอย่างรวดเร็วเลยว่าจะตัดสินใจทำอย่างไรตรงนี้เพื่อที่จะให้ผ่านสถานการณ์ตรงนั้นไปได้ครับ คุณสมบัติประการต่อมาก็คือมีความกล้าที่จะตัด เติม แต่งทดแทน เพราะว่าเวลาการทำงานจริงๆ ถ้ามันอยู่ นอกเหนือการควบคุมหรือว่าออกไปจากออกไปจากกรอบหรือว่าอยู่นอกเหนือแผนที่วางไว้ แผนบางอย่างงานบางอย่างที่เราวางไว้เนี่ยถ้ามันเกิน เกินความจำเป็นมันเถอะทะเราตัดออกไป ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นของ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนก็กล้าที่จะตัด บางอย่างถ้าเราดันทุรังต่อไปเนี่ย มันก็มีแต่เสียมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นต้องกล้าตัด อย่างที่สองคือเติม อะไรที่มันขาดหายไปคิดว่าวางแผนไว้อย่างดีแล้ว แต่พอปฏิบัติงานจริงๆก็เห็นว่ามันยังมีสิ่งที่เรายังไม่ได้เตรียมสิ่งที่มันขาดหายไปก็ มาเติม การเติมนี่ก็เช่นการเติมคนเข้าไป มันขาดคนอยู่จุดหนึ่ง การเติม ลำดับพิธีเข้าไปเสริมเข้าไป มันก็มีบางคนก็มาแทรกลำดับพิธีเข้ามา ลำดับการเข้ามา บางทีก็เป็นเรื่องของของที่มันมันขาดหายไปสิ่งของสิ่งอุปกรณ์ก็เติมเข้ามา อันนี้ก็คือการเติม ถ้าไม่เติมเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์ มันจะรู้สึกขาดหายอะไรไปบางอย่าง หรือมีความจำเป็นต้องเติมก็ต้องเติม สามคือแต่ง แต่งก็หมายความว่า เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว มีความพร้อมเรียบร้อยแล้ว มีเวลาเหลือ มีเวลาพอ ก็สามารถที่จะแต่งจากสิ่งที่ดูธรรมดา สิ่งที่ไม่พิเศษอะไรให้มีความพิเศษมากขึ้น ให้มีความอลังการมากขึ้น ให้มีความ มีประสิทธิภาพ มีภาพลักษณ์ที่ออกมาดูดีมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะเพิ่มมูลค่า สามารถที่จะยกย่องตัวบุคคล สามารถที่จะ <coughs> เพิ่ม คุณค่าของงานให้มันมีคุณค่ามากขึ้น อันนี้ก็เรียกว่า แต่ง แต่งให้มันมันดีกว่าเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ สี่ ทดแทนของบางอย่างไม่ได้มีคุณสมบัติ หรือว่าไม่ได้ผลิตมาไว้เพื่อใช้ในงานนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าสามารถที่จะมีคุณสมบัติบางอย่างทดแทนได้ เราก็สามารถเอามาทดแทนได้ เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน คนบางคนไม่ได้ถูกวางไว้ในตำแหน่งงานนี้ แต่ว่าเมื่อมันเกิดความผิดพลาด นะคนที่อยู่ในตำแหน่งนั้นน่ะเขา มาไม่ได้หรือว่ามีเหตุการณ์ที่สุดวิสัย ก็สามารถที่จะโยกย้ายคนในอีกตำแหน่งหนึ่งมาทำงานในอีกตำแหน่งหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้งานเราน่ะสามารถที่จะลุล่วงไปได้ด้วยดี สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ทำให้งานเราเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นอย่างที่เราได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่เดิม ก็สามารถที่จะโยกย้ายแทนเปลี่ยนตำแหน่งกันได้ อันนี้ก็มีความอ่อนตัวนะครับ ครับสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความรู้เท่าถึงการ ก็หมายถึงการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความเหมาะสมด้วยความลงตัว เข้ากับยุคสมัยเข้ากับสถานการณ์ เข้ากับจังหวะเวลาโอกาส และก็สามารถรับประกันความสำเร็จของงานด้วยการสร้างภาพลักษณ์หรือภาพพจน์ที่ดีให้เกิดขึ้นกับองค์กรของเราให้กับหน่วยงานของเราได้อย่างดี ดังนั้นคำว่ารู้เท่าถึงการจึงสามารถจำแนกออกเป็นสองคำใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง คำว่ารู้เท่า รู้เท่าหมายความว่าเราสามารถที่จะเห็นขอบเขตเห็นสโคปของงานทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบว่างานจะเริ่มต้นมาอย่างไรดำเนินไปอย่างไรและจะจบอย่างไร อะไรที่เราเตรียมไว้แล้วและอะไรที่เรายังไม่ได้เตรียม อะไรที่ทำไปบ้างแล้วและอะไรที่ยังไม่ได้ทำ มีสิ่งที่จะต้องจัดต้องทำต้องบริหารจัดการในส่วนใดบ้าง ก็สามารถที่จะรู้เท่าทัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำหนดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประสานงานอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือต้องรู้เท่า จากนั้นก็มาตรวจเช็คความพร้อมและความถูกต้องของงานเพื่อที่จะได้กำกับดูแลงานได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์รวมถึงมีการวางแผนสำรองไว้ด้วย เพราะว่าถ้าหากว่าแผนแรกไม่สามารถดำเนินการได้หรือว่าหลุดไปจากการปฏิบัติที่วางแผนไว้ในแผนแรกก็สามารถที่จะมีแผนสำรองที่สองที่สามได้ต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือความหมายของคำว่ารู้เท่าครับคำต่อมาคือคำว่าถึงการ หมายความว่ารู้เท่าทันสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาโอกาสบุคคลสถานที่สิ่งของ แล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้น รวมถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ปัจจัยสนับสนุนต่างๆ ที่สามารถที่จะทำให้งานของเรานั้นดูเด่นขึ้นหรือว่าดรอปลง เพราะฉะนั้นคนที่ ถึงการนี้หมายความว่าเป็นคนที่จะต้องรู้จักเลือกจังหวะเวลาโอกาสที่จะตัดสินใจลงมือทำงานได้อย่างเหมาะสมกับเวลาจังหวะโอกาสเหล่านั้น เพราะว่ามีคำพูดที่บอกว่า เราตัดสินใจทำงานในจังหวะเวลาและโอกาสที่ไม่เหมาะสมแล้ว นอกจากจะไม่สร้างผลดีให้กับงานที่ทำแล้ว ยังสามารถจะส่งผลเสียให้กับงานที่เราทำได้ด้วย เพราะฉะนั้น จังหวะเวลาโอกาสบุคคลจึงมีความสำคัญที่จะเป็นปัจจัยหนึ่งให้เราได้พิจารณาร่วม ในการตัดสินใจที่จะลงมือปฏิบัติงานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นคำว่าถึงการในที่นี้จึงหมายความว่าทำถูกจังหวะ ทำถูกเวลา ทำถูกโอกาส ทำถูกบุคคล ทำถูกสังคม มันจึงจะได้ผลดี เพราะว่าถ้า ไม่ถูกจังหวะ ไม่ถูกโอกาส ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกบุคคล ไม่ถูกสถานที่ แล้วนะครับ ก็อาจจะ สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับงานเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนกับที่มีคนกล่าวว่าขยันผิดที่กี่ปีก็ไม่รวย และสุภาษิตไทยที่ว่าเจอไม้งามยามขวานบิ่น ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาป เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นลักษณะของการ ลงทุนลงแรงไปผิดจังหวะผิดเวลาผิดโอกาสผิดบุคคลผิดสถานที่ผิดสังคมด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่ามีความสำคัญและเป็นปัจจัย รับประกันความสำเร็จหรือความล้มเหลวของงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการอบรมศีลธรรมวัฒนธรรมทหารประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในห้วงเวลานี้ในหัวข้อการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความไหวพริบและ การปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความรู้เท่าถึงการ หรือผมอาจจะใช้คำใหม่ว่าการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมีปฏิภาณไหวพริบและความรู้เท่าถึงการ ก็ได้ดำเนินมาพอสมควรแก่กาลและเวลา ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน ลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ